เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับว่า Mini H4 ของ AOZOOM นะครับเปรียบเทียบกับแบรนด์ท้องตลาดทั่วไปนะครับว่าความสว่างอันไหนจะดีกว่ากันและคุ้มค่าในการใช้งานกับตัว Mini H4 ครับเราติดตั้งมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งซ้ายของเรานี่จะเป็นตัว Mini H4 จากแบรนด์ AOZOOM นะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับจะเป็นตามท้องตลาดทั่วไปในราคาหลักพันกว่าบาทนะครับหรือหลักร้อยนะครับตัวนี้เราจะมา test แสงให้ดูเลย จากที่เห็นแสงแล้วนะครับตัวมินิตามท้องตลาดทั่วไปนะครับตัวนี้จะมีจุด dark spot นะครับตรงพื้นนะครับจะมีความสว่างไม่ทั่วถึงเดี๋ยวเรามาดูไฟสูงกันต่อครับซึ่งไฟสูงตัวนี้นะครับก็ยังทำประสิทธิภาพไม่ค่อยเต็มที่นะครับเรามาดูของฝั่ง AOZOOM นะครับฝั่ง AOZOOM ต้องบอกเลยว่าแค่ข้างเดียวนะครับตัวนี้แสงเกลี่ยเท่ากันเนื้อแสงเนียนและไม่แยงตา ตัวนี้ cut off จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับจะให้กำลังไฟต่ำนะครับอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์และไฟสูง เจ็ดสิบห้า วัตต์และถ้าสังเกตได้ชัดนะครับ dark spot จะไม่มีเลยนะครับตัวนี้จะทำประสิทธิภาพได้เต็มลูกแก้วของมินิโปรเจคเตอร์และตัวนี้สว่างพุ่งไกลที่สำคัญไม่แยงตา ตัวนี้นะครับติดตั้งง่ายใช้เวลาไม่นานไม่เกิน สิบห้า นาทีไม่เสียเวลาไม่ต้องเปิดโคมรับประกันยาวๆ สาม ปีเต็ม ความสว่างระดับโปรเจคเตอร์ในร่างหลอด แอล อี ดี ต้อง Mini H4 AOZOOM เท่านั้นนะครับ